สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิมพ์ชนกชาติจำเริญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ทำหน้าที่เป็นนักเรียนจิตอาสามัคคุเทศก์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีค่ะ และในส่วนของทางด้านนี้ คือนิทรรศการธรณีพิบัติภัยค่ะ เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของทางด้านนี้คือภาพเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดธรณีพิบัติภัยขึ้นในประเทศไทยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หลุมยุบที่จังหวัดพิษณุโลก ดินถล่มที่จังหวัดเชียงรายค่ะ และในส่วนของด้านนี้คือธรณีพิบัติภัยค่ะ ธรณีพิบัติภัยคืออะไร ธรณีพิบัติภัย คือภัยธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยา ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ชีวิต และทรัพย์สินมีค่านั่นเองค่ะ ธรณีพิบัติภัยมีดังนี้ หลุมยุบ ซึ่งเกิดโดยสองสาเหตุ สาเหตุแรกเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ซึ่งส่งผลมาจากชั้นหินสามารถละลายตัวได้ เช่น หินปูนโดนน้ำฝน อาจจะทำให้ชั้นหินเกิดการละลายตัว 2. เกิดจากมนุษย์ มนุษย์นั้นได้ทำการขุดเจาะน้ำบาดาล ซึ่งทำให้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำใต้ดินได้ค่ะ ดินตลิ่งทรุด เป็นการพังทลายของหน้าดินที่อยู่ใกล้กับริมแม่น้ำ เป็นผลมาจากการกัดเซาะของแม่น้ำหรือลำธารค่ะ แผ่นดินไหว เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกค่ะ สึนามิ เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล หรือภูเขาไฟระเบิดใต้พื้นทะเลค่ะ ดินถล่ม เป็นการเคลื่อนตัวของมวลดิน หรือหินตามทางลาดชัน โดยอาศัยตัวกลางเช่น น้ำหรือลมนั่นเองค่ะ สามารถดูธรณีพิบัติภัยตามโมเดลอย่างนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของทางด้านนี้ คือแผนที่แสดงพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดดินถล่มในประเทศไทยค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าภาคเหนือมีโอกาสเกิดดินถล่มได้มากที่สุด โดยในแต่ละสีจะมีความหมายดังนี้ค่ะ สีเขียวระดับต่ำ สีเหลืองระดับปานกลาง และสีแดงระดับสูงค่ะ และในส่วนของทางด้านนี้ คือเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าของการเกิดดินถล่มค่ะ โดยจัดทำโดยกรมทรัพยากรธรณีค่ะ โดยเริ่มแรกกรมทรัพยากรธรณีจะเฝ้าระวังผ่านทาง SMS โดยจะมีคนอยู่ที่ต้นน้ำคอยวัดปริมาณน้ำฝนผ่านกระบอกวัดน้ำฝนค่ะ ซึ่งมีไว้วัดปริมาณน้ำฝนตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อครบ 24 ชั่วโมงแล้ว สามารถดูปริมาณน้ำฝนเทียบกับสีข้างกระบอกได้ค่ะ โดยแต่ละสีจะมีความหมายดังนี้ค่ะ สีฟ้าสถานการณ์ปกติ สีเขียวแจ้งเตือนเฝ้าระวังระดับน้ำหรือแจ้งเตือนเบื้องต้น สีเหลืองแจ้งเตือนเตรียมลี้ภัย และสีแดงอพยพลี้ภัยค่ะ หากปริมาณน้ำฝนมากกว่า 100 มิลลิเมตร จะทำการแจ้งไปยังกรมทรัพยากรธรณีให้รับรู้และเฝ้าระวังค่ะ และหากในวันต่อมามีปริมาณน้ำฝนมากกว่า 150 มิลลิเมตร จะทำการแจ้งไปยังกรมทรัพยากรธรณี ให้ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และแจ้งข่าวไปยังผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันให้แจ้งข่าวไปยังผู้ใหญ่บ้านท้ายน้ำค่ะ และประกาศตามเสียงตามสาย ให้ชาวบ้านอพยพไปยังจุดลี้ภัยค่ะ และภายหลังจากนั้นกรมทรัพยากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ สรุปได้ว่าธรณีพิบัติภัยไม่น่ากลัว ถ้ารู้ตัวและเตรียมพร้อมค่ะ เห็นไหม นี่และในส่วนทางด้านนี้คือแผนที่แสดงพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดดินถล่มเด็กๆคิดว่า ภาคไหนอาจจะเกิดดินถล่มได้มากที่สุด เห็นไหมฝั่งนั้น เด็กๆคิดว่าภาคไหน ถูกต้อง ภาคเหนือมีโอกาสเกิดดินถล่มได้มากที่สุดนะ เด็กๆจะเห็นได้ว่า แต่ละสีเนี่ยจะมีความหมายด้วย มีใครรู้ไหม เด็กๆรู้ไหมทางด้านหลังนี้คืออะไร นี่หลังนี้หลังนี้ เด็กๆรู้ไหมไหน อันนี้คืออะไรรู้ไหม อันนี้คือเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าที่เกิดดินถล่มซึ่งจัดทำโดยกรมทรัพยากรธรณี ซึ่งการใช้เนี่ยจะมีคนที่อยู่ต้นน้ำคอยวัดปริมาณน้ำฝนผ่านกระบอกวัดน้ำฝน ซึ่งหากปริมาณน้ำฝนมากกว่า 100 มิลลิเมตรเนี่ยเราจะทำการแจ้งไปยังกรมทรัพยากรธรณีให้รับรู้และเฝ้าระวังด้วย และหากในวันต่อมาปริมาณน้ำฝนมากกว่า 150 มิลลิเมตรจะทำการแจ้งไปยังกรมทรัพยากรธรณี เพื่อให้ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะมันอาจจะเกิดดินถล่มได้ ซึ่งภายหลังจากนั้นเราจะแจ้งไปยังกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน และในส่วนของทางด้านนี้เป็นโมเดล การเกิดดินถล่มขออภัยค่ะ และทางด้านนี้เป็นโมเดลการเกิดแผ่นดินไหวระหว่างตึก A และตึก B ค่ะ เป็นการจำลองโมเดลการเกิดแผ่นดินไหวระหว่างตึก A และตึก B ว่าตึกใดมีโอกาสจะถล่มก่อนกันค่ะคำตอบนั่นก็คือตึก A ค่ะ เนื่องมาจากตึก B นั้นมีลูกสูบหรือแผ่นยาง ไว้รองรับตามแรงสั่นสะเทือนของการเกิดแผ่นดินไหวทำให้มีโอกาสได้รับรู้การเกิดแผ่นดินไหวก่อน และทำให้ลงมาจากตึกได้ก่อน แต่หากเกิดแผ่นดินไหวแล้วไม่สามารถลงมาจากตึกได้ทัน แนะนำให้หลบใต้โต๊ะและนำมือมาบังศีรษะเพื่อกันของถล่มลงมาใส่ค่ะ และในส่วนสุดท้าย เชิญทางด้านนี้ได้เลยค่ะ โปรดระวังพื้นต่างระดับด้วยนะคะ และในส่วนสุดท้ายนี้เป็นห้องภาพสามมิติลาวาค่ะ ซึ่งเมื่อภูเขาไฟระเบิด แมกมาที่อยู่ภายใต้พื้นผิวโลกจะถูกดันออกมาทางปากปล่องภูเขาไฟ ซึ่งเรียกว่าหินหนืดหรือลาวานั่นเองค่ะ สามารถถ่ายรูปห้องนี้ได้ตามอัธยาศัย นิทรรศการธรณีพิบัติภัยขอขอบคุณค่ะ